หลานพาไป เห็นแล้วดูดูดู
นู
บ้าเปล่าวะ
น กระจกดีดูดีสวย
ค่ะ ต้องเติมน้ำมันก่อนนะคะ
เติมน้ำมัน ซื้อวิตามิน
ค่ะซื้อ
วิตามิน
ไวน์ค่ะที่ร้านอาหาร
วิตามินซี
ไม่ก็อยากกินสังเกรีย
เท่าไหร่ห้ายูโรกว่าเกือบหกยูโรนะ ไม่ธรรมดา
สวัสดีค่ะยินดีที่ได้ต้อนรับในช่องนี้นะคะหนูชื่อสมัยกาค่ะ เรามาเที่ยวสเปนค่ะมาเที่ยวสเปนกับแม่และพี่น้อยนาค่ะ และตอนนี้เราอยู่โรงแรมแล้วเพิ่งกินอาหารเช้า แต่เราเริ่มถ่ายเมื่อวานแล้วนะคะถึงตอนนี้เราจะย้อนกลับไปดูเมื่อวานก่อน
จะไปสเปนค่ะ <laughs> ไม่เคยไปเลยครั้งแรก หลานพาไป นี่มีไวน์ด้วย เครื่องเลทตั้งสามชั่วโมงแน่ใช่ไหมดูแม่เดี๋ยวดูแม่ <laughs> ระหว่างรอเครื่อง
ระหว่างรอเครื่องค่ะ
ใช
เราก็ต้อ่งชนแก้วเออชน
มีพร้อมมีพร้อม
พร้อมทุกอย่างค่ะรอระหว่างรอนะจ๊ะ
อืม ใช่ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันนะ
ระหว่างรอ เราไปเที่ยว enjoy
มาม่านี่ไง คุณแม่ก็พกมาม่าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคุณแม่กลัวลูกหิว โอ้โหแต่งเพื่อแต่งแล้วไปนอนใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องโซฟี่อีกรอบหนึ่งนะอยู่
ต้องต้องโซฟี่ เซลฟี่หรือโซฟี่
ในเครื่อง
โซฟี่โซฟี่ผ้าอนามัยนะอยู่ โซฟี่โซฟี่โซฟี่ผ้าอนามัยนะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
เซลฟี่
โซฟี่ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวยายเครื่องอีกนะอยู่
เออโอเคอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขึ้นอีกนะ
ตอนนี้จะบอดแล้ว
เออ ไม่มันเรียกเฉยๆหรอก ทุ่มครึ่งรออีกหนึ่งชั่วโมง
อืม
ป้าแต่งหน้าไปนอนใช่ไหมเนี่ย
ไม่นอนค่ะคืนนี้เธอจะมานอนได้ไงไม่นอน
ฟังนะฟังแม่นะฟังแม่นะแม่ไม่นอนนะแม่กลับไปนอนตบเลย
เข้าเครื่องแล้วนะ
ตอนนี้อยู่ใน
เข้าเครื่องแล้วค่ะ
แล้วโอ้ยไปถึงก็นอนเลย <laughs> นะบาร์เซโลนา นอนเลย
ตอนนี้ได้ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ แล้วเราจะบินประมาณสามชั่วโมงครึ่ง จากเชโปอัมสเตอร์ดัมจะไปสเปนบาร์เซโลนานะคะ แล้วก็ถ้าถึงที่นั่นมันจะมีรถรถมารับเรามี transfer ด้วย ถึง อืม มันก็ง่ายดี เพราะว่าลงที่นู่นแล้วก็ไปรถเลย แล้วก็รถก็จะพาเราไปโรงแรมนะคะ อืม แต่ที่ไม่รู้ว่าอันนี้มัน delay ใช่ไหมเครื่องมันก็ delay ถึงไม่รู้ว่า transfer มันก็แบบจะรอเราหรือเปล่าว่ามันไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปดูถ้าถึงที่บาร์เซโลนานะคะ อืม แต่ตอนนี้เราจะบินกันแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วเจอกันบาร์เซโลนา มาถึงแล้วว่า กว้างขวางดูดิ
มาถึงบาร์เซโลนาแล้วนะ
ใช่
ตอนเนี้ย
กว้างขวางมาก ตื่นเลยค่ะ รอมาสามชั่วโมง ปกติสองชั่วโมงอะ ได้ โหกว้างดูสิ กว้าง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แต่ห้องน้ำมันอยู่ไหน ห้อง
งงเมื่อกี้นี้ผ่านห้องน้ำนะคะ แต่ห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำผู้ชายอะ
ค่ะ
ห้องน้ำผู้หญิงไม่เห็น
โอ้
<laughs>
<laughs> จริง เนี่ยเห็นแล้วนู่นนู่นนู่น
นู่น
บ้าเปล่าวะ ห่างกันตั้งเยอะนู่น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 
อืม
อยู่อยู่อยู่ เข้ามุมเลย ชีจะแตก
ป้าป้าอยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้
ชีวิตเธอหาโทรศัพท์มาขวดไวน์ ดูซิขนาดมาถึงบาร์เซโลนาแล้วนะ รอคนขับรถนี่อันนี้เหรอ
อยู่นี่
ใช่
อันนี้อะ
ใช่บริษัทนี้แหละ ที่จะพาเราไปโรงแรมค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่คุณนายขึ้นแล้วนี่ ซี จี อ่ะ
เหรอ
แม่
เจียเขายังไม่มี
เมื่อกี้นี้อะไรเกิดขึ้น ตอนไปรับกระเป๋าอ่ะ หืม
เข้าเข้าช่องผิด
เราชอบผิดค่ะ
ไปยืนช่องเจ็ดอยู่ครึ่งชั่วโมงปรากฏว่าต้องไปช่องสาม แม่ก็ตั้งหน้าตั้งตาดูกระเป๋ามาก
ตอนรอข้างในอ่ะมันมันใช้เวลานานมากเลยเพราะว่าเราอยู่ในช่องผิดใช่ไหม
อยู่สนามบินจ้ารถรถมารับจ้า
แต่ตอนนี้เราออกมาแล้วมันไม่มีคน แล้วก็เมื่อกี้นี่เครียดไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน แต่ก็สรุปมาเจอผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าเออเธอมี transfer ใช่ไหมคะ นี่นะนู่นแล้วก็โอเค แล้วเขาก็บอกว่า
เครื่องดีเลยสอง
อืมนี่ไม่ใช่ของบริษัทที่ฉันทำงาน แต่รอตรงนี้นะ เดี๋ยวเขาจะกลับมามารับพวกเธอ แล้วก็แบบโอ้ สบายเลยสบายใจว่า จะได้ไปโรงแรม
ทีหลัง
อะไรเกิดขึ้นนะแม่
นี่สนามบินนะ
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไรปักปอก
บักปอบ มาซื้อบักปอบเพราะภาษาอังกฤษบ่ได้บักปอบ
มันชี้อะไรมันชี้ไปตรงไหนเน่เน่เน่มันก็ยังดีนะมันเลยเน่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  นี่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 
โอเค ตอนนี้เราถึงในโรงแรมแล้วนะคะ แล้วดู เดี๋ยวเราจะเข้าห้องกัน
ฉันก็เหมือนกันถามลูก
ก็เจ็บดิไปกด
ฉันฉันเป็นอยู่แล้วฉันหั่นของมันเป็น
ห้องก็ดูน่ารักนะคะ
น่ารักน่ารักแต่คนไม่น่ารักเลยตอนนี้คนเหนื่อยมากเลย
ดูเขาก็เอาขนมมาให้ โรงแรมซูมูสโฮเทลกรุ๊ป ดูน่ารักนะสามเตียง
เออบอกไม่ต้องให้สามกระเป๋านะมาให้
อันนี้ก็เตียงพี่น้อยหน่า อันนี้ก็เตียงแม่กับหนูค่ะ มาดูห้องน้ำกันโอ้โหมี มีสองไอ้นั่นด้วยนะ ที่แปรงฟันมีสองที่ดูกระจกดิดูดิสวย อันนี้ดูน่าน่าสวยนะ แล้วก็นี้ก็ห้องน้ำ อันนี้ที่อาบน้ำ มันก็ดูดีนะ
โค้ชโค้ชจะมา
ว่าตอนนี้ก็ ตีสองครึ่งแล้วนะคะ ถึงตอนนี้จะอาบน้ำนอนแล้ว <laughs> ถ่ายรูปกันก่อนนะคะจะลง Facebook นะคะ สวย
เหนื่อยค่ะมาถึงโรงแรมตีสามค่ะเครื่องบินดีเลย์นะคะตอนนี้กำลังรับประทานอาหารเช้าค่ะ
นี่เหรออาหารเช้าเหรอคะ
ค่ะต้องเติมน้ำมันก่อนนะคะ
เติมน้ำมัน
ดูอาหารแล้วก็ปิ้งโทสนะคะแล้วมันมีแฮมของที่นี่อ่ะ
ดูเอาไม่แฮมนี่
เบคอนไข่
รวมกัน
ผลไม้และแม่ก็เอามาอะไรก็ไม่รู้ เยอะ
เยอะ
เยอะเลย เรามากินดูว่ามันอร่อยไหม เราจะไปบีชคลับกันนะคะแต่หาแท็กซี่ไม่ได้สมัยก็ลองใช้แอป Bolt กับ Uber ดูแต่มันหาโชเฟอร์ไม่ได้อะถึงไปถามที่โรงแรมอะว่าเขามีแท็กซี่ไหม และเขามีแท็กซี่ให้เขาเอา map นี้มาให้ดูแล้วก็แบบเขาบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่นี่ แต่มันมีทั้ง ทั้งหลายที่อะที่ไปเที่ยวได้ถึงตอนนี้เราจะไปจากที่นี่เราจะไปตรงกลางตรงนี้
ทะเล เออตอนนี้เรากำลังจะไปทะเลนะคะระหว่างเดินทาง บีชคลับGammarus เรากำลังจะไปบีชคลับ แล้วก็มีโซเฟอร์ขับให้ด้วยนะจ๊ะ โซเฟอร์
เดี๋ยวเขาก็
ถึงแล้วเราขับรถประมาณสี่สิบนาทีแล้วตอนนี้มาถึงแล้วและจริงๆเราอยากจะเราจะไปบีชคลับอยู่ตรงนั้นบีชคลับนะ แต่เราเดินออกมาแล้วแม่บอกว่าเออมานอนเตียงก่อนไหม มานอนเตียงก่อนไหมถึงแล้วก็ มาเช่าเตียงแล้วก็มานอนที่ทะเลนี้เราดูมันดูน่ารัก มันเป็น private beach แม่แม่ไปไหนมาคะ
แม่ไป
หาซื้อวิตามิน
หาซื้อ
วิตามิน
ไวน์ค่ะที่ร้านอาหาร
วิตามินซี
ทีนี้ว่าเขาก็ต้องบอกว่าฉันไปถามบาสฉันหน่อยนะ ว่าฉันจะซื้อเป็นขวดนะเขาขายเป็นแก้วค่ะ แต่แม่จะเอาเป็นขวดค่ะ แม่ไม่เอาตรงเป็นแก้ว
เป็นแก้วไม่พอ
ค่ะ
ขาดวิตามินซี
เขาก็เลยว่าโอเค โอเค คนสวย Very nice lady
เออเห็น ไหม
I give you
อ๋อ
Thank you very much. Tonight I see you again.
เออ
อะลองไวน์มันดูแก้วไวน์ เฮ้ยเอาไปกินที่เอากลับบ้านได้เค
เอากลับบ้านด้วยเออไปไหนก็ต้องพกนะเนี่ย
อายูชิมเป็นคนชิม
อาร์ตดูมัน มันจืดจาง
อ่ะชิมชิม
ก่อน ยุ่งแล้วให้แม่ชิม
เออแม่ชิมให้แม่ชิมก่อน แม่ตายก่อน แต่คนใหญ่เลย
โอเค
นะ
เมโลอืม
โอเคว่าอร่อยฮะโอเคว่ามันอร่อย
ก็ตอนนี้กำลังแก้วแรกอะเนาะมัน
ค่ะ เออแก้วแรก
<laughs>
ยากหน่อยยากยากหน่อยแก้วแรกจะยาก
ห้ามหมดแล้วแก้วแรก <laughs>
ร้อนมากเลยหมูแดดเดียวตอนนี้ เป็นหมูแดดเดียวแล้ว หมูแดดเดียวดีกว่าช้างไหนร้อนไหมคะ
อ่า ตอนนี้ก็ร้อนมาก เป็นหมูแดดเดียวแล้วจ้า น้ำมันพายเยิ้มจ้า <laughs> น้ำมันพายออกแล้วจ้า <laughs> ทางนี้ก็น้ำมันพายออกหรือยังจ้า เอ้ย โอ้ยจ้า
เจียวไข่ได้
อ่า อาจ้าจ้าจ้า อ่า
ตอนแรกคิดว่าน้ำมันจะอุ่นนะ แต่ไม่ใช่ค่ะ เย็นค่ะ เย็นมากเลยค่ะ ดูเรามาถึงแล้วนะคะ ร้านอาหาร Gammarus Canyeles Restaurant and Beach Club ตอนนี้สมัยก็จะสั่งเครื่องดื่มนะคะ เพราะว่าแม่กับพี่น้อยหน่าเขาไปห้องน้ำกันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสมัยก็จะสั่งของดื่ม เดี๋ยวสมัยก็รู้แล้วนะว่าจะสั่งอะไร เพราะว่าสมัยก็อยากกินสังเกรีย สังเกรียแต่มันมีสี่แบบอะไอ้สามแบบ ถึง ไมก้าจะถามคนทำงานที่นี่ว่าเขาแตกต่างกันยังไง และอันไหนอร่อยที่สุด และอันไหนที่อร่อยที่สุด แต่ไมก้าจะสั่ง อืมแล้วก็เขาบอกว่าครัวมันจะเปิดทุ่มนึง ถึงตอนนี้เราก็จะนั่งรอเพราะตอนนี้ก็แค่จะห้าโมงเย็นนะคะ ถึงเราจะต้องรอที่นี่ประมาณสองชั่วโมง และถ้าสองชั่วโมงผ่านไป เราก็จะได้สั่งกับข้าวพวกครัวใหญ่อะครัวใหญ่มันจะเปิดทุ่มหนึ่งเด็กเสิร์ฟหล่อๆชงให้ <laughs> Thank you.
ชนแก้วค่ะชนแก้วค่ะ อร่อยอร่อยไหม
เข้มข้นไป
มาสเปนต้องดื่มอันนี้
อันนี้คือซองเรียนะ มันเป็นค็อกเทลเขาใช้ไวน์แดงทำแล้วก็ใช้ผลไม้ อร่อยนะคะ เขาก็มีรุ่นที่ใช้กาฟาดูห้องน้ำสิคะ สวยมากแต่เข้าไปข้างใน มันดูสวยนะ แต่มันสกปรกอ่ะ ห้องน้ำมันดูสวยมากแต่มันสกปรกข้างในของหนูสกปรกมากเลย
สวยใช่ไหม หรอ เอ้ยห้องพี่ด้วยนะโอเคนะ
อ๋อเหรอของหนูสกปรกมาก มันมีเงี้ยวแบบ
เหรอ เหรอ
แบบเต็มเลยใช่
โอ้คนยืนเยี่ยวไงไปเจอห้องไม่ดีไง
อือฮึ
เออใจเจ๊ถูกใจเจ๊ถูกใจเจ๊
แม่เล่ามาเนี่ย
จริงๆนะ ลูกมันก็เหมือนนะยูอืมแม่เธออย่างเงี้ย
แม่ เออแม่นี่คืออะไรคะ
หอยนางรม
หอยนางรมค่ะ
อืม
ตัวตั้งเท่าไหร่ห้ายูโรกว่าเกือบหกยูโรนะไม่ธรรมดา
<laughs> เพลง
ไม่ธรรมดาเลย
คนละตัว
เวอร์วังแพงเวอร์วังอยู่ดิไอ้นี่อร่อยมะนาวใช่ไหมเออ
ทำให้ดูหน่อยพี่น้อยหนากินยังไง
นี่ต้องอย่างนี้บีบอื มแล้วก็ ไม่รู้นะ ต้องอย่างนี้อ่ะ
อันนั้นอะไรอะอยู่
ก็น้ำจิ้มเขาอะล่ะ อืม จะดูจะดูท่าช้อนเลยไหม
ก็
ช้อนเข้าปากอ่ะ โอ้โหอยู่เอ้ย ดูสิ อยู่
มันใหญ่อยู่เนาะ
ว่า อืมฮอลแลนด์พี่นากินตัวละสองบาทนะ อันนี้มึงเมื่อเมื่อวะหกบาทแม่ง อืม เมืองท่องเที่ยวอยู
แต่อร่อยนะ
่
โอเค แต่อร่อยอยู่ คุ้มราคาอยู่ไหม
ไม่คุ้ม อร่อย
อร่อยแต่ไม่คุ้ม โอเคค่ะ
มันแพงไป เกือบหกยูโร
สเต็กมาแล้วนะคะ
อยู่ไม่ถือเหรอ อ่ะ ยิ้มหน่อยสิ เออ
จ้าจ้า